เสด็จทั่วถิ่นดาว แดนไทย ประพาสทุก มณฑลใน
สวัสดีค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาฟังเพลงเพราะๆกับดนตรีหลากหลายรูปแบบแล้วนะคะ ในรายการดนตรีกวีศิลป์ค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งเหล่าข้าราชบริพารในพระองค์ท่านนะคะ ก็ได้ร่วมใจกันค่ะ จัดคอนเสิร์ตหนึ่งขึ้นมาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน และวันนี้ค่ะ รายการดนตรีกวีศิลป์ของเราจะนำเทปบันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ตในวันนั้น เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระองค์กันค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้เนี่ยนะครับ คือเนื่องด้วยเดือน พฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนประสูติของสมเด็จกรมหลวง ซึ่งตรงวันที่ 6 นะฮะ ทางคณะข้าราชบริพารก็คิดว่า เราควรจะ จัดงานเพื่อระลึกถึงสมเด็จกรมหลวง
โอเวอร์เชอร์ของคาร์เมนนะครับของโอเปร่าเรื่องคาร์เมนเนี่ยแต่งโดยจอร์จบิเซ นะครับเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงมากนะครับซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักที่ได้เลือกเพลงนี้เข้ามาในโปรแกรมนี้ เพราะว่าเป็นเพลงที่เรียกว่าเปิดคอนเสิร์ตได้ดีที่สุด เพลงโอเวอร์เชอร์จากโอเปร่าของรอสซินีนะครับเรื่อง Barber of Seville ก็เป็นเพลงที่มีชื่อเสียงมากอีกเพลงหนึ่งนะครับเพราะว่า ทำนองของเพลงนี้เนี่ยได้เอามาใช้ในการ์ตูนเรื่องBugs Bunny นะครับแล้วก็จะเป็นทำนองที่ทุกคนคุ้นหูมาก เพลง March of the Royal Hounds นะครับเป็นเพลงที่อาจารย์สมเถาสุจริตกุลแต่งขึ้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของซิมโฟนีที่เรียกว่ากัลยาณีซิมโฟนีนะครับซึ่งเป็นเพลงที่บรรยายภาพให้เห็นถึง สุนัขทรงเลี้ยงของสมเด็จพระพี่นางนะครับที่ท่านทรงมีพระเมตตานะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ แต่งเพื่อถวายให้สมเด็จพระพี่นางโดยตรงครับเพลงนี้ ก็เพลงของโมซาร์ทนะครับเพลง Eine kleine Nachtmusik นะครับเป็นเพลงที่ หลายคนจะต้องรู้จักแล้วก็อย่างรู้จักอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าทำนองเป็นทำนองที่คุ้นหูมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฟังกัน ครับเพลงนิรันดร์หรือ Eternity นะครับก็เป็นเพลงที่ผม แต่งขึ้นเพื่อระลึกถึงสมเด็จพระพี่นางนะครับซึ่งแรงบันดาลใจของการแต่งเพลงนี้เนี่ยก็ได้มาจากการไปพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับแล้วก็ จะมี ทำนองได้มาจาก ทำนองสวดของ พระสงฆ์ของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับแล้วก็จะมีส่วนของปี่ชวาที่จะมีโซโล่อยู่ในเพลงนี้นะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากการประโคมเครื่องสูงในวังครับ เพลงสุดท้ายนะครับเพลง William Tell Overture นะครับเป็นเพลงของโรซินีจากโอเปร่าเรื่อง William Tell นะครับซึ่งเพลงนี้ก็ ผมเอามาไว้เพลงสุดท้ายเพราะว่าเป็นเพลงที่ เรียกว่ามีคนรู้จักมากที่สุดเพลงหนึ่งก็ว่าได้นะครับในเพลงคลาสสิกด้วยกันนั้น
ดนตรีกวีศิลป์ในครั้งนี้นะคะคงจะทำให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะคะกับพระสงฆ์นิกรชาวไทยมาโดยเสมอมาค่ะ ติชมรายการของเราเข้ามาได้นะคะพบกันใหม่เสาร์หน้า 3 ทุ่มสวัสดีค่ะ